เรียนจบแล้วไง ไปไหนต่อดี ในขณะที่เด็กจบใหม่หลายคนตกงาน และมีอัตราการว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วทักษะอะไรจะทำให้อยู่รอดในโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากผลสำรวจและวิเคราะห์ Big Data ของการประกาศจ้างงานกว่า ห้าแสน ตำแหน่งพบว่า ทักษะที่นายจ้างต้องการเพิ่มขึ้นคือทักษะ Soft Skill เช่น ความสามารถในการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ การปรับตัวได้เร็ว ซึ่งทักษะเหล่านี้คือสิ่งที่ยังหาเรียนรู้ได้ยากในระบบการศึกษาไทย มูลนิธิเพื่อการพัฒนาผู้นำธุรกิจและชุมชน หรือ บี ซี แอล จึงมีโครงการที่สามารถบ่มเพาะสร้างทักษะสำคัญเหล่านี้ให้กับเยาวชนได้ ผ่านการฝึกฝนด้วยกระบวนการเกษตร เพราะเกษตรเป็นอาชีพที่ต่อยอดการแข่งขันได้ในระดับสากล ประเทศไทยเองก็เป็นแหล่งภูมิศาสตร์สำคัญในการสร้างวัตถุดิบคุณภาพ อันเป็นที่ต้องการให้กับคนทั้งโลกได้ เด็กที่ผ่านการบ่มเพาะในโครงการของ บี ซี แอล สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปสร้างสรรค์ต่อยอด สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ในอนาคตสามารถเป็นเจ้าของกิจการที่เติบโตขยายสาขาไปยังต่างประเทศทั่วโลกได้ และถ้าวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ลงมือทำ ฝึกฝนกับผู้ประกอบการตัวจริง ตั้งแต่ต้นน้ำ คือการสร้างวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล สู่ปลายน้ำที่สามารถคิดแบบผู้ประกอบการ ต่อยอดในสายอาชีพ หรือเป็นเจ้าของกิจการในอนาคตได้ อย่างเช่น คุณลุงนันชูเอียด เกษตรกรตัวอย่างในจังหวัดพัทลุง ที่มีรายได้อย่างยั่งยืนจากการทำเกษตรสวนผสม สร้างสรรค์นวัตกรรมจากธรรมชาติ ใช้ทุกพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีผลผลิตคุณภาพส่งออก ทั้งผลสดและแปรรูปได้ กลายเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมและคนในชุมชน หรืออีกหนึ่งความฝันที่มุ่งมั่นอยากเป็นชาวสวนตั้งแต่เด็ก ของอูกับโจ้ เจ้าของร้านโอ้กะจู ปลูกผักเพราะรักแม่ เริ่มจากแปลงผักเล็กๆ สู่ธุรกิจร้านอาหารชั้นนำ มูลค่าตลาดกว่าพันล้านบาท พวกเขาเริ่มลงมือทำ ปลูกผักออร์แกนิกด้วยพื้นที่เพียงสองงาน สู่การเป็นเจ้าของกิจการที่ปัจจุบันขยายพื้นที่ปลูกไปกว่า สามร้อย ไร่ และมีร้านอาหารเพื่อสุขภาพกว่า สิบเจ็ด สาขาในประเทศไทย จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เราก็สามารถทำฝันให้สำเร็จได้เช่นกัน ใครที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่นอกห้องเรียน ชอบเรียนรู้แบบลงมือทำ มีใจที่จะฝึกฝนเพิ่มพูนทักษะสำคัญ สู่เส้นทางการเป็นผู้ประกอบการแนวใหม่ มูลนิธิ บี ซี แอล ยินดีมอบทุนการศึกษา ให้เรียนรู้อยู่ประจำในโครงการ สร้างผู้ประกอบการเกษตรแนวใหม่ ยุวชนคนเกษตร หลักสูตรที่พร้อมจะบ่มเพาะทักษะสำคัญ นอกเหนือจากการฝึกอาชีพ เรียนจบไม่ตกงาน สามารถนำวุฒิการศึกษาไปเรียนต่อได้ สร้างอาชีพได้ หรือต่อยอดทักษะที่มี กลายเป็นเจ้าของกิจการ สู่อนาคตที่พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน